สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่อง fail fail ในการ make up ตัวเองมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องคุณคิ้วนะคะ ก็คือว่านิ้งเป็นคนที่แต่งหน้าได้นะคะ แบบว่าสามารถลงสีลงปากลงรองพื้นอะไรนิ้งทำได้ในระดับนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ละเอียดอ่อนถึงแบบว่าการกันคิ้วหรือแบบการอะไรที่แบบว่าถ้ามันพลาดคือมันเสียไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิ้งจะทำไม่ได้อย่างเช่น ทุกวันนี้นิ้งก็มีปัญหากับการกรีดอายไลเนอร์อยู่นะคะ ยังทะเลาะกับมันอยู่แบบว่า พังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบอะไรที่แบบว่าทำแล้วถ้าเกิดพลาดสักครั้งหนึ่งแล้วมันพังไปเลยอะอย่างเช่นแบบคิ้วอายไลเนอร์อย่างเงี้ยก็จะมีปัญหากับนิ้งมากนะคะ ซึ่งเรื่อง fail fail ที่เกิดขึ้นกับนิ้งก็คือวันก่อนนิ้งกันคิ้วค่ะ ก็ดูมาตามแบบว่าศึกษามานานนะคะแบบ ให้กันตามแนวคิ้วท้องคิ้วของเราที่มันเป็นขนเส้นเล็กๆที่ขึ้นมาก็กันค่ะ จากนั้นก็พืดนะคะแบบว่าท้องคิ้วนี่แบบไปเป็นเหมือนแบบเส้นเสียงวิทยุอะไรอย่างนั้นเลยค่ะแบบเป็นหยักๆขึ้นมาเลยแบบ โอ้ my god ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ ก็สุดท้ายก็เลยไปที่ร้านนะคะ เพื่อให้แบบว่าร้านเขากันให้มันก็เลยออกมาแบบ สวยงามแบบนี้อย่างที่เห็นนะคะ ก็พี่เขาก็เลยแนะนำมานะคะว่าคนที่มีคิ้วเยอะแบบนิ้งเนี่ยความจริงไม่ต้องใช้อะไรเลยก็ได้นะคะ แบบว่าคือเหมือนแบบว่าจะไม่เขียนก็รอดอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าจะเขียนนะก็ควรจะใช้เป็นมาสคาร่าสำหรับเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งวันนี้นิ้งก็เลย มาเล่านะคะว่านิ้งไปเจอเจ้ามาสคาร่าเขียนคิ้วตัวหนึ่งที่ ดีงามเหมาะกับคนที่ขนคิ้วเยอะแบบนิ้งแบบนี้นะคะ ก็คือเจ้านี่เลยค่ะ Sivana Color นะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็น มาสคาร่าเขียนคิ้วที่แบบว่าเขาจะมีให้เลือก2สีนะคะ คือสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำตาลอ่อนที่นิ้งหยิบมาคือสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ซึ่ง ราคาถูกมากนะคะ 100 บาทได้ปริมาณเยอะขนาดนี้ แล้วแบบแพ็กเกจจิ้งมันก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สำหรับคนที่ขนคิ้วเยอะนะคะ แนะนำแบบว่าตัวนี้ work จริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองปัดให้ดูนะคะว่ามัน work ยังไงสวยยังไงนะคะ วิธีแรกเลยนะคะ ก็ จุ่มนะคะเจ้าตัวเนื้อครีมนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ อย่าให้มันกองอยู่ที่ ปลาย ฟูลี่ตัวนี้เยอะๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้มันวอกได้นะคะ ก็อย่างแรกเลย ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือปัดไปก่อนเลยค่ะ ตรง หางคิ้วนะคะ ให้แบบว่าสีเนี่ยมัน สวยงามเต็มนะคะ เหมือนแบบว่าคิ้วฉันไม่มีแหว่งเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราค่อยมาปัดบริเวณหัวคิ้วนะคะ ผ่านๆนะคะ ผ่านๆแบบไม่ต้องอะไรมากเลยกับมันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ออกมาแล้วนะคะ ก็คือปริงหนึ่งตัว <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ได้คิ้วแบบว่าดีๆเต็มๆสวยๆเนี่ยแต่แตกต่างกับอันนี้ที่ยังไม่ได้ทานะคะ คือสีมันจะไม่เสมอกัน แล้วก็ไม่เป็นทรงดูยับอยู่เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำกับอีกข้างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไปจุ่มเพิ่มแล้วนะคะ คือสีมันหนามากนะคะ เนี่ยค่ะ เบนเล่นเล่นกับหางคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ เนี่ยพอเรารู้สึกว่า ในระดับว่าหางคิ้วเรา เต็มแล้วก็ไปที่หัวค่ะ ปัดผ่านๆนะคะ ปัดผ่านๆไปเลย ไม่ต้องแบบว่าไปโฟกัสกับหัวคิ้วมาก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ รูปทรงคิ้วแบบนี้ออกมาเลย อยากให้แบบว่าเพื่อนๆที่มีขนคิ้วเยอะนะคะ ลองเปลี่ยนวิธีหรือว่าผลิตภัณฑ์ในการเขียนคิ้วดูนะคะ เผื่อว่ามันจะแบบว่าดีขึ้น ไม่เป็นปิง ไม่เป็นก้อนเหมือนแต่ก่อนที่เราแบบใช้ดินสออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำนะคะตัวนี้ค่ะ sivana คิ้วนะคะ sivana มาสคาร่าเขียนคิ้ว เป็นผลิตภัณฑ์ที่ work มากนะคะ อยากให้ไปซื้อแล้วก็มีกันคนละ1ชิ้นนะคะ ติดไว้สำหรับสาวคิ้วเยอะแบบนี้นะคะ ก็วันนี้นิ้งก็มาสั้นๆค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมาทำอะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝาก follow IG ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีกิจกรรมแจกของรางวัลอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวมาเล่นกันใน IG ดีกว่านะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย